ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ผมอยู่กับผมตรงที่เนี่ย
ได้ยังอะตอนนี้
บอก
ยังพี่ผมดูให้เพื่อนอยู่
บอก พี่เมฆใหม่
อีกกี่วิอะจุ่มได้
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวไปให้
ประมาณ30เดี๋ยวผมไปนี่
ถ้าเห็นกดจุ่มก็เลยปะ
ใช่
เห็นกดจุ่มก็ดูก็ได้นะ
เฮ้ยจุ่มจุ่ม
จุ่มแล้วจุ่มแล้ว
มาได้เลยนะ
ไปเดี๋ยวไปนึงไปนึงไปพี่เมฆไปพี่เจมไปพี่เจมไปแท็กไปเลย
ที่เซตที่32เอาไปเลย
ไปแท็กไปแท็ก
ไปเลย
มาเลยมาเลยรีบมาเลย
เอ็มเจไปที่เหลือรอก่อนเฮ้ยมีคนมาปะเนี่ย
ผ่านมา10 วินะ
เพนหนึ่งใช่ไหมครับ
50 วิใช่รีบมาเลยรีบมาเลย
ขัดเลยไม่ขัดเลย
ลุงนั่งไว้นะ
ไปเลยบ้าไปเลยไปเลย
โอเคไม่รถกูรถดังกอยนั่งกู
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย
อ๋อไปแล้วลงเทรนนิ่งไปแล้ว
เอาตังกอยนั่งกับ32เหรอ
เอ้ยลูกมีมันจะเป็นลูกข้างหลังอะ
เฮ้ยลูกลูกไอ้ลูกไอ้ลูกก่อสร้างลูกก่อสร้าง
ลูกก่อสร้างลูกก่อสร้างลูกก่อสร้าง
ลูกเดิมเราลูกแรกเราอ่ะลูกเดิมอ่ะ
ลูกก่อสร้างคนน่าจะเยอะ
สรุปไปลูกไหนครับ
ก่อสร้างก่อสร้าง
ลูกก่อสร้างครับ
จะไปเช็คไอ้วงลูกข้างบนสุดคนหนึ่งด้วยนะลูกต้นอะไรอะไรอะไร
มีสองแก๊งนัวอยู่
ก่อสร้างได้อยู่ก่อสร้าง
จะเกินแล้วเนี่ย
ไม่ต้องรีบมานะก่อสร้างเขาเก็บอ่ะ
ออฟไลน์เก็บอยู่ไหม
ลุงไปกู้ผมนะเดี๋ยวผมไปตัดให้
โอเคได้บอส
เล่นมา
เก็บนานอยู่มันเก็บนาน
ออฟไลน์ขึ้นมาออฟไลน์ขึ้นมา
ต้องกล่องกับเรื่อง
กันหน่อยครับกันหน่อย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 
โอ้ กูโดนแคน
กันด้วยนะกันด้วยนะ
กันหน่อยนะกันหน่อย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 
เอาละกันตัดตัวชุบนี้กัน
เลลูบีไม่ต้องกด
กันเพื่อนชุบ
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
เฮ้ยเขาชุบเขาชุบเขาชุบไปชุบแบงค์ดิชุบแบงค์ดิชุบแบงค์ดิ
กูเพื่อนแป๊บ
เอาเพื่อนก่อนเคส
เอาเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนใจเย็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 น
พี่หลำไปเล่นพี่หลำไปเล่นเลยพี่หลำไปเล่นเลย
ตายตายตาย
ลงไปช่วยเพื่อนดิลงไปช่วยเพื่อนดิที่เขาทะลุมาเนี่ย
ได้
เนี่ยมึงลุมเลยมึงลุมเลยตรงเนี้ยที่ใครทะลุมา
เฮ้ยไอ้คิดไม่โดนเขียว
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนก่อน
ชาลีหน่อยชาลีหน่อย
ข้างหลังหน่อยอย่า
ไอ้ไม้มึงออกดิ
มึงชุบชาลีหน่อยนอนอยู่ข้างพี่เนี่ย
อุ้ยโอ้โหโดนลำโดนรำเต้ยโดนรำเต้ย
มาพี่มา
จัดแคนจัดแคน
ตายอุ้ยไม่ตาย จัดเหตุเกิดเพราะชุบเพื่อนใกล้ศิลา
พี่เขียวสวยข้างหลัง
อุ้ย
พี่กลับไปบ้านกับ
ชุบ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 หน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยน้อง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 ชุบหน่อยน้องน้อง
ทำไมกูถีบให้
นอนอยู่ตรงเนี้ยไม่ชุบวะ
กูเอดีหมดแล้ว
ตัวลำนะตัวลำนะตัวลำนะใครวะลำนะเรียบร้อยตัวลำเออสวย
เพื่อนต่อนะเกิดมาเดี๋ยวผมชุบเอง
เคสจุบเพื่อนก่อนเคสอย่าห่วงเล่น
นั่นเนี่ยพี่ลำอ่ะ
โทษโทษ
เดี๋ยวกูไปเอาเพื่อนข้างในมาให้นะ
ชุบไปนะครบที
พี่หมดแล้ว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 
พอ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 
หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับผมหมดแล้วครับผม
ไปไปไปบอสบอส
โทษครับโทษโทษโทษ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ครับไม่เป็นไรโทษด้วยโทษด้วยโทษด้วย
ครับ
โทษด้วยครับโทษด้วย
อีกลูกไปอีกลูกไปอีกลูก
อ๋อโดนเก็บไป
ไปหยิบเพื่อนก่อนนะอย่าลืมไปหยิบเพื่อน
ลูกสูตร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 เฮ้ยถือตี
รถมีคนไปดูแล้ว
ทำไมมันหน่วงวะเฮ้ยผมเบื่อจัดเลย หน่วงอ่ะ เออ สงสัยมีประเด็น
ดิมันศิลาเขาอยู่ตรงนี้หมดเลยอะ โดนเพื่อนเข้าไม่ได้โดนปิด
เราตายเยอะพี่เข้าไปไม่ได้
ใช่ใช่เพราะโดนศิลา
มันเล่นอะไรตรงนี้ไว้เหี้ย
ผมก็ไม่รู้ไม่มันเป็น timing ด้วยแหละที่ว่าเขาเห็นว่าเพื่อนเขาหลุดมาคนนึงแล้วเขาก็โถมมาเล่นเลยไงเขาไม่ได้สนใจว่าเขาจะไปเอากล่องแล้ว และที่ความเฮี้ยกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะเขา AED เขาหมดกันนะ
ไม่ซี
มาเล่นเฮี้ยอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ศิลา
เออ
หัวหน้าเล่นกับศิลาชิบหายเลยถ้าให้เล่น ดูใจสู้อย่างเดียวเลย
อันนี้น้ำนะกินน้ำกินน้ำ
นี่น้อยอยู่เนี่ยลูกเนี่ยน้อย
ป่าเฉย
ก็ได้อยู่
อะไรนะโบ
มีเหมือนโอเวอร์ตีอะครับลูก
แล้วเดี๋ยวเขาไปเก็บ
น้อย
ยังน้อยอยู่เลยเหรอ
คนน่าจะไม่โถมนี่หรอกเออว่ะ XD เขาไปฟังอันนี้ป้าเขาก็เลยไม่เล่นป่ะเกี่ยวป่ะวะ
ใช่ใช่ใช่
เขาได้เก็บฟรีไหม
อ๋อเก็บฟรีเก็บฟรี
จะแคสลงลุง
ถ้าจะแคสเลนรู้มือ
เลนมึงเข้าไปเลยถ้าจะแคสอ่ะมึงเข้าไปเลยเดี๋ยวกู standby ให้เพื่อนให้ เพื่อนเข้าไปตัดแล้วนะ
ผมไม่เห็นคนเลย
เอ้ยเพื่อนเข้าไปตัดแล้วนะเพื่อนเข้าไปตัดเยอะแล้วนะ XD มาเล่นนะ
ไป
เพื่อนแม่งเลย คนไหนเพื่อนกูวะ
ช่วย นึกว่าจะไม่มีคนเอากูแล้วไอ้เหี้ย
จุ่มเลย
เอ้าใครหยิบศพคามือกูไปอ่ะ
จุ่มครับจุ่มเลยครับ
ไอ ใครวะ ออกไปทำลูกสูตรดิออกไปทำลูกสูตรดิใครวะ
ลิมครับบอส
ออกไปทำลูกสูตรดิ
ได้
เฮ้ยเสียเวลาอย่าไปเล่นตรงนี้ไม่ต้องเล่นไปข้างในข้างในข้างใน เขาเล่นข้างในเขาไม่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 เล่นข้างในเขาเก็บอยู่ เออ เฮียนี่
อุ้ยหนูเนียนสุดที่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
บุมบัมบุมบัม
เก็บมาเก็บมาแล้วก็เก็บมาแล้ว
ตี
ขัดคัดก่อนครับขัดคัดก่อน ขัดคัดก่อนครับขัดคัดก่อน
เสียงอะไรวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จะตีอะไรครับพี่จุ่มดีกว่าพี่
จุ่มดีกว่าพี่จุ่มดีกว่าพี่
จุ่มดีกว่าพี่จุ่มดีกว่าพี่จุ่มดีกว่า
เสร็จแล้ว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 
ตีมันอะตรงเนี้ย เสียงอะไรวะจากไหนเนี่ย มันต้องมีคนไม่ได้เหรอวะเอ้ยต้องมีคนได้เหรอวะดูทรง
หาตัวน้องหลุยดิ อุ้ยโทษครับ SMD อยู่ไหนวะ SMD เด้งศพหน่อย MD เด้งศพหน่อย MD
ไปกันหน่อย
PXD เก็บฟรีแล้วครับพี่ X
เอ้าเย็ดเค
โจ
กูลุกไม่ได้เฮ้ย
เอาลุกไม่ได้เซต้าเซต้า โอเคโอเค
ขอโทษครับ
มันจบแล้วเอ็กดีถีบไหมอีกอ่ะ
เออไม่เป็นไรจบแล้ว
โอ้โหเดี๋ยว
ขอโทษนะครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้มแฟนใครขอโทษด้วยนะครับอุ้มแฟนใครขอโทษ
ไปลีอยู่ป่ะครับไปลีอยู่ป่ะไป
โดนนัวโดนนัวไป ไป หาทีมกันเด้อ เออโดนดิ
โคตรโหลโคตรโหดโคตรหล่อ
ไอ้นี่ชื่ออะไรอ่ะ ฮะชื่ออะไร
ลิมครับลิม
เอ้าเดี๋ยวลูกซองมาไงน่ะ
อ๋อเนี่ยเคสอุ้มพี่
แล้วถ้าสมมติว่าเขาแบบโดนจับตรงเนี้ยแล้วแบบคนก็ตีตำรวจด้วยอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยน่าจะรั่ว
มันนัว
ไม่แล้วทำไมชื่อลิมอ่ะ
อะไรนะครับ
เป็นอะไรกับลำ
เป็นลูกกระจอกครับเลยชื่อลิม มีเขาเป็นไอดอลครับ
อ๋อ
แต่ผมชอบกินหัวหอมไงผมเลยตัดทรงนี้ หัวหอม
ไม่โดน
กลายเป็นลิมครับ
โดนวัวเลียวหัวป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับมันเป็นทรงหัวหอมครับ
เซ็ตผมซะเนียนเลยนะ
โดนวัวเลียวหัวป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเค ตามตัวดีนะช่วงนี้
ใช่ครับ
โอเคโอเคโอเค
ลืมแผนเรากลับแลนด์
ขอสองจานได้ปะ
กลับไปปะ
ลุงโฟกไปไหนวะ
นะครับ
กูแคส
ลุงโฟกเขาหลับไม่ตื่นปะเนี่ย
โอ้พันท้ายละสาระเลย
อันนี้ใครครับอ๋อบู
ลูก้าแคสครับ เดี๋ยวรอลูก้าก่อน
1565
อ่า
ไม่ได้
วันนี้วันเกิดลูก้าใช่ไหม
อะไรขออีกที
ใช่ครับ ใช่
ผมว่าจะเซอร์ไพรส์หน่อยละกัน เข้าแก๊งมา
จริง
ต้องงี้ต้องงี้ต้องงี้
คือวันเนี้ยผมว่า
ครับ
ว่าจะให้ลุงโฟกกับเลสแกล้งเรื่องลูก้า แบบเถียงกันเรื่องอายุเลย อันนี้เขาได้มีไม่รู้ยังไม่น่ารู้เนาะเออคือว่าจะให้แชร์เรื่องเกียร์แบบแกล้งเรื่องลูก้าทะเลาะกันเรื่องอายุแบบจะต่อยกัน OC แล้วอยากรู้ว่าลูก้าจะทำไง
ได้ครับ ได้
แล้วก็เดี๋ยว happy birthday เลย
ได้ครับ อันนี้คือไปเจอที่ land ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวรอ
อันนี้เป็นป้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
ก็บอกลูก้าว่าเอ้ยเดี๋ยวไปที่ land กันอะไรเงี้ยเดี๋ยวแล้วผมก็เรียกคุยถามปกติสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ย
ได้ครับ ได้
อ่าโอเคผมนัดไปแล้วนัดกันเลยไปแล้ว
โอเคครับ
โอเคโอเคโอเคครับโอเคลุงโฟกอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้พี่ริวโทรมา
ริวไหน
พี่ริว
ไอคนแปะไข่ดาวตรงแก้มอะนะ
ทำไมอะ
บอกว่ามากันยัง
อ๋อโอเคเดี๋ยวรอแป๊บลุงโฟกไปไหนนี่
จะออก
โอ้ยโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเอ้ยลูปีเช็คดิลูปีเช็คดิลุงโฟกไปไหน
ผมนึกว่าเช็คเขา
เช็คลุงโฟกอะ
โอเคครับโอเค
<laughs> เลดบินสโมก
พี่เหมียว
ลุงโฟกอยู่แลนด์ลุงโฟกอยู่
ฮัลโหลครับให้ชุบไหมครับไม่ชุบไหมครับโอเค
ของเทียมปะนี่
อะไรฮะใช่
เทียมปะนี่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
โฟกเขาอยู่แลนด์แล้วพี่หลับ
เอาไปแล้วเหรอ
ใช่ไปได้ไงก็ไม่รู้
ไอสัตว์เอ้ยกูอุตส่าห์รอ ไป
ไวจัดอะ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.